มายืนด้านหลังได้เลยครับ
มายืนด้านหลังเลยครับพี่ครับ
เดี๋ยวก็เปิด เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมทิติการทิติพฤติกุล โฆษกกรรมาธิการ การที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้มารับหนังสือจาก ชาวบ้านจังหวัดสตูลนะครับที่แล้วก็เด็กๆนักเรียนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจาก กลุ่มรักเขาโต๊ะกรังนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจาก โครงการจะทำระเบิดเหมืองแร่นะครับที่ผ่าน EIA ได้ยังไงก็ไม่ทราบนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้ทางผู้เดือดร้อน มาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับว่าในพื้นที่ที่ใกล้กับโรงเรียนขนาดนี้ที่ใกล้กับแหล่งน้ำซับน้ำซึมใกล้แหล่งโบราณสถานขนาดนี้จะทำเหมืองแร่ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวขอเชิญ ทางผู้มายื่นหนังสือเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ
ไม่พูดเลยพี่
ครับสวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนครับผมนายอับดุลลอฮ์ ปดุกานะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มรักเขาโต๊ะกรังและก็เป็นตัวแทนจาก คณะครูและก็นักเรียนจากโรงเรียนนุศาสตร์วิทยามูลนิธินะครับวันนี้ เป็นการต่อสู้เข้าปีที่10แล้วตั้งแต่ปี59นะครับที่เราต่อสู้กันมาการขออนุญาตประทานบัตรเขาโต๊ะกรังนะครับ ถ้าพูดตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่แรกนะครับชาวบ้านที่เดือดร้อนจริงๆแทบจะไม่รู้วิธีการกระบวนการขั้นตอนต่างๆเลยนะครับจะมารู้หลังจะเป็นส่วนใหญ่นะครับทีนี้วันนี้ได้สาเหตุที่มาถึงณจุดที่นี้ก็คือได้รับข่าวว่ากระบวนการ EIA ได้ผ่านไปแล้ว ทีนี้ในการผ่านไปตรงนี้ไม่ทราบว่าผ่านไปได้อย่างไรทั้งที่ในพื้นที่ ที่ชาวบ้านไปเห็นไปพบไปเจอมันมีสิ่งที่เราน่าจะอนุรักษ์รักษาปกป้องไว้เยอะแยะหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าน้ำซับซึม นะครับแล้วก็ พื้นที่พบหอยทากจิ๋วที่ที่อื่นไม่มีแต่พื้นที่ตรงนี้มีนะครับและที่นำซ้ำไปกว่านั้นก็คือถ้าพูดถึงสตูลก็ทุกคนน่าจะรู้ก็คือสตูลจีโอพาร์คนะครับจุดธรณีโลกนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ภูเขาตรงนี้ก็เป็นประตูสู่อุทยานธรณีโลกด้วยนะครับมันควรค่าแห่งการรักษาเอาไว้อย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นมันใกล้กับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามแค่300เมตร นะครับถ้าตามกฎหมายมันน่าจะ500เมตรแต่วันนี้แค่300เมตรมันผ่านมาได้อย่างไรนะครับแล้วก็พื้นที่โรงเรียนตรงนี้นะครับเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ก่อน อนุบาล เราก็มีการเรียนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหลังจากนั้นก็ไปตามศรัทธาตามความเชื่อของเรานะครับเราจะเรียนไปเสร็จถึงประมาณ4 ทุ่มนะครับในแต่ละวันตรงนี้นะครับเราไม่ได้จบแค่เพียง4 โมง 5 โมงอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับแล้วก็ เราต่อสู้เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่า10 ปีแล้วนะครับวันนี้ก็ถึงมาถึงจุดนี้เป็นความหวังครั้งสุดท้ายนะครับคิดว่าแต่สุดท้ายกับความหวังแต่จิตใจการต่อสู้เรายังสู้จนถึงที่สุดนะครับในส่วนตรงนี้ขอยืนยันได้เลยนะครับว่าฝากถึงคณะกรรมาธิการตรงนี้ด้วยนะครับขอให้ท่านได้ตรวจสอบให้กับเราให้ความเป็นจริงให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้กับเราด้วยในส่วนตรงนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ น้องเอาไหมเอาเลยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรไอชามาตา เป็นตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนอรุณศาสตร์วิทยามูลนิธิค่ะ ที่มาอยากจะมาพูดความรู้สึกในวันนี้ค่ะ ก็คือ รู้สึก อยากปกป้องโรงเรียน อยากปกป้องเขาโต๊ะกรังค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีการระเบิดภูเขาขึ้นมาจริงๆ แล้ว หนูแล้วก็เพื่อนๆน้องๆจะไปเรียนที่ไหน เพราะว่าพวกเราผูกพันกับที่นี่มาก แล้วก็ที่นี่เปรียบเสมือนแหล่งเพาะปลูกต่างๆให้แก่เราทุกๆคน แล้วก็ หนูเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของตัวเองของเพื่อนๆน้องๆคณะครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน แล้วก็หวังว่าอยากจะให้หน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้อง หวังว่าจะมี กฎหมายที่จะให้ความคุ้มครองแก่พวกเราทุกคนค่ะ เพื่อที่พวกเราทุกคนจะได้อยู่เรียนร่วมอย่างสงบสุขแล้วก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็เบื้องต้นก็ต้องถามคำถามไปยังทางกรมป่าไม้นะครับว่า โครงการดังกล่าวเนี่ยได้รับอนุญาตถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับเพราะว่าตามพรบเหมืองแร่เนี่ยมาตรา 17 ก็อาจจะต้องเข้าแหล่งน้ำซับน้ำซึมที่อาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้นะครับและก็ถ้าดูบริษัทเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกับเหมืองแร่ในจังหวัดพังงาอีกด้วยนะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวทางคณะกรรมาธิการจะทำหนังสือสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาชี้แจงเพื่อนำเรื่องมาพิจารณาในกระบวนการต่อไปนะครับก็วันนี้ขอให้กำลังใจพี่น้องกลุ่มรักเขาโต๊ะกลางนะครับว่า บางครั้งการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับต้องไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพของชีวิตประชาชนในพื้นที่ก็เบื้องต้นก็ขอขอบคุณการแถลงข่าวณที่นี้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ